ทำอะไร
อาจารย์เต๋าทำอะไรเนี่ย ฮะ อาจารย์เต๋าทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มาดูจารย์เต๋าเปลี่ยนไว้เลยครับวันนี้ จารย์เต๋าคงแตกกิเดียเปลี่ยนไว้ หันหน้าหล่อๆหล่อๆไหนหน้าหล่อๆหันหน้าหล่อๆ <laughs> จารย์เต๋า จารย์เต๋าเปลี่ยนไว้ครับ ไม่มีงานช่วงโควิด จารย์เต๋าเปลี่ยนไว้ครับ ที่สำนักงานเอกรัฐซาวนะครับ ครับ ดังไหมเนี่ย
โอ้ดัง ไม่ดัง
เนี่ยโอ้ดัง